เช็คหน่อยน้องหมาของคุณเป็นแบบนี้ไหม ขนไม่สวยขนบางร่วงบ่อยๆ ป่วยบ่อยเจ็บออดอแอดแอดต้องพาไปหาหมอประจำ หุ่นไม่สวยตัวเล็กกว่ามาตรฐาน หุ่นลีบไม่มีกล้ามเนื้อ ถ้าเป็นมากกว่า1ข้อนี้หมาของคุณมีโอกาสขาดโปรตีนได้นะ รู้ไหมคะว่าโปรตีนเป็นสิ่งสำคัญที่มีบทบาทสำหรับน้องหมาเลยค่ะ น้องหมาเราจะขนสวยไหม จะหุ่นเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งภูมิร่างกายจะแข็งแรงไหม ก็ขึ้นอยู่กับโปรตีนมีบทบาทสำคัญค่ะ โปรตีนย่อยออกมาได้กรดอะมิโน ซึ่งกรดอะมิโนนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่ร่างกายขาดไม่ได้ หลักๆเลยโปรตีนค่ะ ก็จะอยู่ในเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อไก่ รองลงมาก็คือธัญพืชนั่นเองค่ะ ถ้าไม่อยากให้น้องหมาเราขาดโปรตีน หมอบอกเลยว่าหลักๆ กลับไปเช็คค่ะ ว่าอาหารหลักที่เราให้น้องหมาเป็นประจำเนี่ยมีโปรตีนเพียงพอสำหรับเขาไหมนะ แล้วน้องหมาเราต้องการโปรตีนเท่าไหร่ล่ะ ความต้องการโปรตีนในน้องหมาแนะนำโดย AAFCO ที่นิยมใช้เป็นมาตรฐานกันนะคะเขาแนะนำไว้ว่าในลูกสุนัขไม่ควรได้รับโปรตีนต่ำกว่า 22% dry matter ส่วนในสุนัขโตไม่ควรต่ำกว่า 18% dry matter นั่นเองค่ะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ dry matter ก็คือเปอร์เซ็นต์ในมวลอาหารแห้ง ฟังแล้วอาจจะงงนะ แต่หมอบอกเลยว่าถ้าเราเลือกอาหารสำเร็จรูปให้น้องหมาค่ะ เพียงแค่พลิกที่ข้างผลิตภัณฑ์ เราก็จะเห็นแล้วว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เขาใส่โปรตีนมาให้เท่าไหร่นั่นเองค่ะ ส่วนมากในอาหารที่ดีเขาจะใส่มาไม่ให้ขาดอยู่แล้ว เพียงแค่เราเลือกสูตรให้เหมาะสมกับน้องหมาเราตามช่วงอายุนั่นเองค่ะ ใครที่เลี้ยงลูกหมา รู้ไหมว่าลูกหมาต้องการโปรตีนมากกว่าหมาโตหลายเท่า โดยเฉพาะอายุช่วง 14 สัปดาห์แรก เพราะโปรตีนนี่แหละจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่เป็นโครงสร้างสำคัญของร่างกาย เสริมสร้างขน ผิวหนังให้แข็งแรง และเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญอีกด้วยนะ ใครที่เลี้ยงน้องหมาพันธุ์เล็ก รู้ไหมว่าหมาพันธุ์เล็กต้องการปริมาณโปรตีนสูง เพราะเขามีเมตาบอลิซึมที่สูงนะ เผาผลาญได้สูงและโตเร็วกว่าหมาพันธุ์ใหญ่ไปอีก ที่สำคัญกระเพาะอาหารเล็กนิดเดียวเลยกินอิ่มกว่า ต้องการโปรตีนมากกว่าเพื่อให้ได้เพียงพอค่ะ ใครที่เลี้ยงหมาพันธุ์กลางและพันธุ์ใหญ่ น้องหมาพันธุ์เหล่านี้ต้องการโปรตีนสูงแต่ไขมันต่ำ เพื่อควบคุมให้มีรูปร่างสมส่วนโครงร่างสวย เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เขาที่สำคัญรู้ไหมว่าโรคของกระดูกและข้ออักเสบ ข้อเสื่อมวัยเนี่ยเป็นโรคฮิตมาก ในหมาพันธุ์เหล่านี้นอกจากโปรตีนแล้วแร่ธาตุเช่นแมงกานีสและกรดไขมันที่ดี จะช่วยให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น และไม่เสื่อมเร็วกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ ขนาดคนเรายังอยากหุ่นดีหุ่นสวยต้องกินโปรตีนเสริมเลยค่ะ น้องหมาหมอบอกเลยว่าไม่ต้องขนาดนั้น Back to basic ค่ะ กลับมาดูที่อาหารหลักที่เราให้น้องหมากิน เลือกที่ดีกับเขา มีโปรตีนเพียงพอและเหมาะสมกับเขา แค่นี้น้องหมาของเราก็จะหุ่นสวยแถมแข็งแรงได้ไม่ยากค่ะ ใหม่ อาหารน้องหมาสูตรไฮโปรตีน ให้ปริมาณโปรตีนมากขึ้นกว่าเดิม ผลิตจากโปรตีนคุณภาพ ไขมันต่ำ ไม่มีสีสังเคราะห์ ราคาสบายกระเป๋า หาซื้อได้ง่ายใกล้บ้านที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไทยได้เลย